<laughs> เรียกพนักงานได้โดยปุ่มนี้ครับตริงกดปุ๊บโอ้โหมาเร็วมากเลยผัดให้หน่อยได้ไหมครับพนักงานก็จะมาเปิดเตาแบบนี้นะฮะเอาเลยครับอ๋อตัดก่อนไม่งั้นกินลงไปโอ้โหเต็มปากเลยนะฮะนี่ดีนะว่ามาไม่งั้นผมกินชิ้นเบ้อเร่ออย่างนี้เลยในระหว่างตัดนี่ไม่ใช่เราคุณผู้ชมรอเตาร้อนไงพอเตาร้อนปุ๊บก็ได้ที่ปุ๊บก็ผัดได้เลยถ้าคุณผู้ชมมานะก็เล่นเองได้ไม่ยากอะไรก็ตัดเนื้อสัตว์เรียบร้อยแล้วก็ผัดเองผัดไปรอบๆนะฮะก็ปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วว่าพี่ยังกินเจอยู่อีกเหรอ
โอ้ยต่อให้เวลามันล่วงเลยผ่านไปสักเพียงไหน พี่ก็ยังจะกินเจ
โอ้มุ่งมั่น
มุ่งมั่นมากถึงจะอายุ 43 แล้วพี่ก็กินอยู่
เจไหนฮะ
นี่ไง
โอ้โห
เจเจติน
นี่ตลกจริงๆเลยนะเนี่ยแหมมีอย่างอื่นอีกไหม
ต่อให้เวลาจะล่วงเลยไปมานานแค่ไหน ต่อให้เขาจะออกจากการเป็นนักแสดงไปเป็นนักร้องไปทำเพลงพี่ก็ยังตามกินเขาอยู่
เจไหนครับเนี่ย
เจมนทนจีรา
ว่าพี่นี่ฮาจริงๆเลยนะเนี่ยมันต้องมีอีกสักเจหนึ่งผมว่าลีลาสะเดาเร้าใจวัยรุ่นกันทุกท่านเลยนะก็กลับมาเพลงที่2จะนำเสนอเพลงอะไรครับ
นัดพบหน้าอำเภอค่ะ
โอ้โหร้องจนเสียงแหบเลยได้ยินไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปฟังบทเพลงนัดพบหน้าอำเภอกันเลยครับ